เราจะไปแกล้งอนันต์เป็ดกัน เราจะเป็นแฟนกันได้ไหม คนลุกสัตว์ สวัสดีค่ะ ไม่ต้องแปลกใจว่าอนันต์เป็ดไปไหน ถึงวันของออนบ้างแล้วค่ะทุกคนค่ะ แน่นอนเข้าเรื่องเลยว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปแกล้งอนันต์เป็ดกัน ในฐานะที่มันเนี่ยแกล้งออนมันหนักหน่วงหน่วงหนักมาก คือแกล้งตลอดไม่รู้เป็นอะไร วันนี้ค่ะ ออนมีความคิดดีๆ มาเสนอให้กับน้องๆ น่ากูลายมาก น่าร้ายอยู่แล้วพอคิดแผนร้ายๆยังร้ายเข้าไปอีก คือว่าวันนี้นะคะเป็นวันเกิดของอนันต์เป็ด ซึ่งล่าสุดเขาก็มาเซอร์ไพรส์วันเกิดเราใช่ไหม ทุกคนรู้ปะเอาข้าวสารมาให้ออนอ่ะสองปีแล้วเว้ย เป็นอะไรกลัวชาติหน้าไม่มีข้าวกินหน่อยเป็ด เดี๋ยวออนจะไปซื้อคืนในฐานะที่ซื้อมาแล้วก็ต้องซื้อกลับถูกปะเออไปเซอร์ไพรส์วันเกิดมันหน่อย แล้วมากกว่านั้นก็คือ เดี๋ยวออนเนี่ยจะลองแกล้งไปทักบอกมันดีไหมว่าแบบเฮ้ยมึงกูชอบมึงวะ เดี๋ยวออนจะลองทักไปหามันก่อนนะคะทุกคนว่ามันทำอะไรอยู่อยู่ไหนอะไรยังไงแบบเนียนเนียนกรุบกริบกรุบกริบทำอะไรอยู่ วะเพื่อน ตอบช้าด้วย ตอบช้าด้วย ตอบเพื่อนไวๆหน่อยเฮ้ยทุกคนทำไมมันตอบช้าจังอะ ยังไม่อ่านเลย โอเคไม่ตอบแล้วแหละวันเนี้ยเฮ้ยอ่านแล้วอ่านแล้วอ่านแล้วทุกคน <laughs> เป็นไรอะเงาเงาอยู่ไหน <laughs> เดี๋ยวก็แดกค่ะแดกกับมึงได้ปะหยอดไปก่อนหยอดไปก่อน
กูอยู่ไหนก็ได้เพราะกูไม่ได้ขอตังค์ใคร
ไปหาคนอื่นก็ได้แม่งไม่ไปหาไปแล้วทุกคนออนเงินหมดหรอรู้ได้ไงอะเงินเดือนก็ออกช้าเออแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้เงินก็ออกช้าโอ้ยหงุดหงิดเข้าเรื่องเลยว่ะมึงมึงมึงกูแบบคิดมาหลายวันแล้ว ที่เราแบบ <laughs> อีส้นตีนไปนอนละกูหงุดหงิดแล้วนะกำหมัดแล้วนะเนี่ยดูออนจะแกล้งมันก็ยังโดนมันแกล้งทุกคนคิดดูมีอะไรจะเอาเท่าไหร่ <laughs> กูยังคิดว่าว่าอยู่เลย กูแบบนั่งคิดนอนคิดยืนคิดยองยองคิด <laughs> มันก็คุยกับออนด้วยมึงก็เหงาเหมือนกันแหละเฮ้ยทุกคนสรุปว่าเราจะแกล้งมันได้ไหมเนี่ยคือคือว่าเข้าเรื่องแล้วนะ มันด่าออนแล้วทุกคนมึงเป็นส้นตีนอะไรอ่ะทำไมอ่ะกูไม่ใช่สาวๆของมึงใช่ไหมไม่พูดดีๆกับกูเลยอ่ะคือกูอยากบอกมึงว่าคลิปที่เราอ่ะเป็นแฟนกันเรื่องว่าเป็นอะไรครับอีคนลุกสัตว์กูอยากจะบอกมึงว่าคลิปที่เราเป็นแฟนกันน่ะกูแบบคิดจริงนะ เขินเองเลยอะทุกคนอ่านแล้วอ่านแล้ ว กูออนเองมึงว่าเราจะเป็นแฟนกันได้ไหม ออนเกิดเยอะไหร่ห้าพฤศจิกาไอ้ควาย โอเคลบไลน์กูไปเข้าเรื่องหน่อยเข้าเรื่องเข้าเรื่องถึงเข้าเรื่องก่อนเข้าเรื่องก่อนมึงว่าเราจะเป็นแฟนกันได้ไหมแกล้งไว้กูคิดจริงนะเฮ้ยมันไม่ตอบอ่ะมันไม่ตอบกูแบบคิดมาตลอด ว่าจะมีผัวแบบมึงสักครั้ง มึงพอจะเป็นได้ไหม <laughs> มันจะแปลกๆป่ะวะมึงคิดจริงเหรอไอ้เป็ดแล้วมึงอะไรกับกูไหม ดีกว่าดูดิว่ามันคิดไหมดูคิดว่ามันคิดไหมเอ้ย มีผู้ชายมาชอบเราหนึ่งอัตราแต่งค่ะ รีบไงอ๋อเร็วไปค่อยๆเนอะคิดนี่คืออะไร ชอบกูเหรอเออมึงก็สวยอ่ะกูทำมาเยอะก็ต้องสวยดีดีหมดแหละทำงานเออทำมาหากินกูทำมาหากินนะเว้ย แปรงฟันบ่อยๆหน่อยหลังกินส้มตำคือออนชอบกินส้มตำแล้วก็ชอบแบบไปเป่าใส่หน้ามันทุกคนแบบปลาร้าป้าหอมป้า เดี๋ยวเป็นคนดีไปก่อนนะได้ได้เราจะทำนะต่อไปนี้เราขอเรียกเธอว่าที่รักได้ไหมทุกคนออนดูรุนแรงไปปะวะปกติผู้หญิงเขาแบบทำแบบนี้กันปะ <laughs> หรือว่าออนน้อยไปออนต้องมากกว่านี้ออนไหวออนอย่าแผ่วออนอย่าแผ่วที่รักเลยเหรอ เราจริงจังเราอายุเยอะแล้วนะไม่คิดจะสร้างครอบครัวเลยเหรอเอ้ยจริงจังเลยตอนเนี้ยตอนนี้ทำอะไรอยู่ว่างไหมเดี๋ยวไปหาได้ไหม ไหนๆเขาก็คิดกับเราแล้วคืออยากคุยเรื่องนี้แหละอยากพูดมานานแล้วไม่คิดว่าเราจะคิดเหมือนกันปูเตียงตึงๆนะ <laughs> คิดถึงไงอยากไปหาเฮ้ยมันเขินอะไรเนี่ยมันเขินอะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่จัดให้จับจับ เฮ้ยอย่าเขินนี่เฮ้ยอย่าเขินนี่เดี๋ยวรีบไปอ่า โดนกูอีเป็ดเดี๋ยวออนจะไปแวะซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อนรักของออนสักหน่อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปหามันเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านมันเลย ไป ทุกคนคะตอนนี้ออนถึงคอนโดเป็ดเรียบร้อยแล้วค่ะออนให้ยามเปิดประตูให้นี่ของขวัญวันเกิดกูบอกเลยว่ามึงให้กูถุงเดียวมึงเอาไปเลยสองถุงสองปีซ้อน ได้ไหมทองได้ไหมใจยังไม่มีใคร
ใครครับ
พี่หนูเองที่พี่เรียกมาห้าพันอะ
แมว อยู่สองพันครับ ผิดผิดห้องแล้วครับพี่เรียกมาสองพัน
<laughs> สองพัน สองพันก็เอาพี่ Happy birthday to you Happy birthday to you
เชื่อเลยเนี่ยเชื่อเลยเนี่ยเชื่อเลยเนี่ย
Happy birthday Happy birthday เป็นไรอะทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นอะ
เชื่อเลยเนี่ยเชื่อเลยเนี่ย
เฮ้ยทำไมอยู่ที่ห้องสะอาดอะงงมาก
กูกู
ฮะทำไมอยู่ที่ห้องสะอาดอะ
กูเรียกแม่วันมา
ต้อนรับกูเหรอ
อ๋อมึงถ่ายคลิปเหรอ
ต้อนรับกูเหรอ
มึงถ่ายคลิปเหรอมึงถ่ายคลิปเหรอออนมึงถ่ายคลิปเหรอ
ช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วย
มึงถ่ายคลิปเหรอ แล้วนี่มืออะไร
Happy birthday to ในฐานะที่มึงดูเหมือนชอบข้าวปกติมึงให้กูถุงเดียวใช่ไหมมึงเอาเลย
เอากลับบ้านไป กลับบ้านไปมึงกลับบ้านไปเลยมึงกลับบ้านไปเลย
รองเท้ากู รองเท้ากูไอ้เป็ด ไอ้เหี้ยให้กูอยู่ด้วยก่อน ให้กูอยู่ด้วยก่อนเป็นอะไรมึงเขินอะไร
กูว่าแล้วมึงแปลกๆ
แปลกอะไร
กูไม่ได้เขินมึงเลยกูจะเขินมึงทำไมวะ
ฮะ เขินกูทำไม
เขินทำไมวะ
เฮ้ย
ไปเก็บของดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไรอะทำอะไรไม่ถูกเลยเหรอรับของขวัญวันเกิดกูด้วยดิ
ได้ได้ ได้ได้ได้
น้องๆคะดูคนทำตัวไม่ถูกค่ะทุกคนค่ะ
ได้ได้ได้
คิดอะไรกับกูเพื่อน
ได้กูไม่มีไม่มี
คิดอะไรกับกูเพื่อน
ไม่มีกูรู้อยู่แล้วว่าถ่ายคลิปกูรู้อยู่แล้ว
เอาเหรอ ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะ
กูรู้อยู่แล้วว่าถ่ายคลิป
ไม่จริงอ่ะโกหกไม่รู้หรอกมึงไม่รู้หรอก
อัน อันนี้ถ่ายได้ตอนไหนวะตอนแชทขายถ่ายปะ
ถ่ายตั้งแต่ก่อนแชทมึงอ่ะถ่ายหมดเลย
ตัดออกด้วย
อ่ะอะไรนะ
เอ้ยบอกคุณตัดว่า ตัดตัดดีๆตัดดีๆตัดตัดดีๆตัดดีๆไอออน
ห้ามตัดออกห้ามตัดออกห้ามตัดออกไม่ได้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  ทำไม
ไอเชี่ยน้องๆเขารู้หมดดิมึงถ่ายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กล้องมึงถ่ายสวยกว่ากล้องกู
กล้องกูดีเพื่อนกล้องกูดี
แต่กล้องมึงแพงกว่านะ
ถูกแล้วดีมันมีอยู่เพื่อนมันมีอยู่จริงเป็นไงเป็นไงน่าดีอะ
ไม่สวย
เป็นอะไรมึงอย่ามาเปลี่ยนเรื่องอย่าเปลี่ยนเรื่องอย่าเปลี่ยนเรื่อง
สวยป่ะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรกินข้าวยังวะ
ก็เห็นมึงบอกคิดถึงไงกูก็เลยมาหาเนี่ยมาดิ
กูไม่ได้พิมพ์บอกคิดถึงเลย
มีมีคนพิมพ์บอกอยู่ว่าคิดถึง
ไม่มีไม่มี
มีคนบอกอยู่ว่ารีบมา
ไม่มี
ไหนดูเตียงนี่ตึงปะ ตึงว่าเตียงอะเตียงตึงตึงนะ
ไม่มีมันไม่มีอะไรเออมึงคิดเอง
เฮ้ยกินน้ำหอมทำไมอะ
เดี๋ยวน้องเข้าใจผิดไอออนกูเริ่มดูแลตัวเองแล้วเออไปคลินิกไปดูแลตัวเองแล้วแบบ
เหรอ ทุกคนคะเราก็แกล้งพี่เขาสำเร็จเกือบไม่สำเร็จแล้วกูขอกำลังใจน้องๆอย่างรุนแรง
อันนี้คือของมันคือกูจริงเหรอ
ของของเกิดมึงจริงๆมึงซื้อยี่ห้อไหนให้กูกูซื้อยี่ห้อนั้นคืน
ได้ได้เดี๋ยวกูแกล้งคืนบ้างกูจะจำทุกคนเลยใครที่แกล้งกูกูจะแกล้งคืนให้หมดเลยแต่ทุกคนครับเอาจริงๆอ่ะผมรู้อยู่แล้วว่ามันมันมันแกล้งผมรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
เอ๊ะปล่อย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 มึงปล่อยมึงไม่รู้หรอกใช่ไหมน้องๆน้องๆคิดว่าพี่เป็ดรู้ไหม
รู้รู้
ไม่รู้
รู้
ไม่รู้
รู้
ไอ้ควายห้องเอี่ยมเนี่ยอยู่ที่ห้องเอี่ยมเป็นไปได้ยังไง
ก็กูเก็บกู
คือเวลาแบบสาวมาต้องแบบ
ไม่ใช่กูเป็นคนรักษาความสะอาดอยู่แล้วจริงๆอันนี้คือนิสัยจริงกูเลย
เลิกลักอ่ะมึงเลิกลัก
ไม่ได้โลกลักนี่ปกติเลยอันนี้ปกติเลยปกติเลยปกติเลย
เลิกลักเลิกลัก เหรอ แล้วบอกให้รีบมาทำไม
กูมึงหิวข้าว
ก็กูหิวข้าว
เออนึกว่าไปกินข้าวกัน
ไปดิ <laughs> เอ้า
ได้ได้ได้
ไม่ไปเหรอวะ
ได้
ทำไมอ่ะ
ได้ได้
เอ้าก็เรียกมากินข้าวอ่ะ
กูปวดหัวคนอย่างมึงจริงเลยน้องๆครับรอดูได้เลยครับว่าผมจะแกล้งไอออนยังไงไอออนเจอกูแน่ คลิปนี้ลงช่องไงกูขอได้คลิปนี้ซื้อต่อซื้อต่อ
ดูต่อเท่าไหร่เท่าไหร่มากพอเปล่า
ซื้อต่อ สองร้อย
ไม่ให้ครับ
ห้าร้อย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 
ห้าร้อยอ่ะโอเลยโอเลยโอเลย
แต่ซื้อต่อห้าร้อยคลิปนี้ซื้อต่อห้าร้อย
ห้าร้อยโอเลย โอเลยโอเลย
ซื้อต่อห้าร้อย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 ไม่มีคลิปลงได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อต่อห้าร้อยต่อไปเนี่ยถ้าแบบมึงถ่ายคลิปอะเอามาให้กูดูก่อนถ้าเกี่ยวกับกูอะเพื่อซื้อต่อห้าร้อย
โอเลยโอเลยโอนนี่โอน กูขับรถมาตั้งแต่ปทุมค่าน้ำมันเท่าไหร่ค่าทางด่วนอีกค่าอะไรอีกต้อง
มันคุ้มแล้วมึงแบบมาเล่นกับจิตใจคนแบบคนสดใสแบบกูอะ
แล้วแสดงว่ามึงไม่รู้จริงอันนี้นะมึง
กูรู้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 อยู่แล้วกูรู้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 อยู่แล้ว
คิดคิดกับกูจริงใช่ไหมใช่ไหมมึงคิดกับกูจริงๆมึงคิดกับกูจริงๆถูกปะ มึงคิดกับกูจริงๆใช่ไหมถูกไหม
กูรู้อยู่แล้วใครจะไปคิดกับมันทุกคนไม่มีผมจะไปคิดอะไรไม่มี
ให้ น้องตัดสินดีกว่าว่าจริงๆแล้วมันรู้หรือว่ามันไม่รู้ลองพิมพ์ดู
รู้อยู่แล้วเด็กๆมันรู้
พี่ว่า มันไม่รู้มันไม่มีทางรู้หรอก
ทุกคนครับผมทำตัวแปลกเหรอมึงอะเลิกลาก
มึงอะเลิกลากมึงอะเลิกลากมึงอะเก็บเก็บของหมดเลยมึงอะเก็บทุกอย่างเลยในห้องอะ
มึงอะเลิกลาก เรา เรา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 ถ้ากูชอบมึงจริงอะ <laughs> เห็นป่ะสุดท้ายมึงก็เลิกลากเห็นป่ะ
แต่มึงไม่ควรฉีดน้ำหอมไปด้วย
โอเคครับทุกคนครับสุดท้ายนี้ไม่ว่ามันจะลงแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่า
ว้าย
ลาไปก่อน
กล้องกูกูยังไม่ปิดมึงเป็นอะไรทำไมอ่ะกูจะอยู่อย่างเงี้ยมึงมีปัญหาอะไรเปล่า
ได้แล้ว
กูจะอยู่อย่างเงี้ยมีปัญหาอะไรอ่ะ
จะปิดกล้องหรือให้กูปิดม่าน ปิดกล้องเลยแล้วไหม
ล็อกประตูก่อนก่อนปิดม่าน
โอเคได้ลองดู
โอเคค่ะทุกคนเฮ้ยล็อกจริงอะไรของมึงเนี่ยก็ พอแล้วทุกคนเดี๋ยวมันจะเอาคืนหนักไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแต่บอกเลยว่าคลิปนี้ขายต่อนะไม่ให้ฟรีนะอยากได้ต้องประมูลอยากได้ต้องประมูล
เออ กล้องดีวะ
ไอ้กล้องดีกล้องดีหน้ากูก็ดีจัดใจจังเลย
อะไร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 
อะไรไม่มีอะไรเยี่ยโลกเลย